อ่ะ หลังจากที่หมออ่ะ ผ่าตัดน้องน้องหนูดำไปแล้วนะคะส่งกลับเมื่อวานนี้แหละนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแวะไปดูหน่อยว่าน้องอ่ะเป็นไงบ้างนะไปดูหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมออ่ะ จะไม่อยู่ประมาณสามวันนะคือจะไปจะไปเที่ยวแหละเออนั่นแหละก็เดี๋ยวแวะดูอาการน้องหน่อยเป็นไงบ้างเผื่อมีอะไรอัปเดตที่หรือว่าที่จะต้องแบบ มีอะไรที่ต้องดูแลพิเศษจะได้ดูแลไปเนาะน้ำ
ให้มันสุดๆเดี๋ยวไฟลุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อายไปด้วยเลย
นี่ น้อง
อย่างนี้อาการเดินเรียนมันถือว่าดีไหมครับเนี่ย
ก็โอเคสีเหลืองเขาก็ดี
มันทำทำไมเขาซึมอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งผ่าตัดเนาะ ผ่าตัด
พี่หนึ่ง
อย่าไปถือสานะคะเขาไม่ค่อยเต็ม
พี่หนึ่ง พี่หนึ่ง
ไฟฟ้าคนละ
พี่หนึ่ง เดี๋ยวพอ